สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นชลประทานนะครับ หลวงปู่แหวน สุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลข เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นอายุของหลวงปู่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ศิษย์ชลประทานถวายนะครับ มาดูขอบกันครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้เลยนะครับ ที่ผมว่าไม่เคยเจอเก๊ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเก๊นะครับ แต่ผมอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับ ต้องระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ